สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาลงแนวทางหวยลาวให้นะครับ แนวทางหวยลาววันที่ 10 วันจันทร์นะครับ สำหรับวันนี้ ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ไม่เข้าเนาะหวยลาว วันนี้หลุดไปนะครับ ออก 6532 หวยที่ออก 6532 นะครับ 65 ข้างล่าง 532 ข้างล่าง 65 นะครับ เนาะ หวยที่ออกนะครับ ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ ผมให้ 3113 เนาะ มันออก 32 เนาะ ก็ผิดไปนะครับ ตัวนี้ก็ผิด 6556 นี่ก็ 32 ออก 42 อ่ะ ผมจะมาลงให้แนวทางวันต่อไปนะครับ วันจันทร์ วันจันทร์นี้ เลขเด่นผมได้แล้วนะครับ เลขเด่นผมได้แล้วเนาะ ได้เลขอะไร ผมได้เลข 7 นะครับ เลข 7 กับเลขอะไรวะ เลข 7 กับเลข 6 ได้เลข 7 กับเลข 6 นะครับ ตัวเด่น วันนี้ผมจะมาจับเด่นให้นะ เด่นนะครับ จับตัวเด่น 2 ตัว แล้วก็ตัวรอง 1 ตัว ตัวเด่นนี้ผมว่าน่าจะเด่น 7 นะครับ เด่นนี้น่าจะเด่น 7 เพราะว่าผมชอบเลข 7 เด่น 7 นะครับ ส่วนเลข 6 นี้น่าจะเป็นตัวรองนะ มาได้ตัวเด่นแล้ว ผมได้ตัวเด่นแล้วเนาะ เด่น7เลย จับคู่ให้74 79 73แล้วก็72นี่จะออกอะไร ได้7 74 79 73แล้วก็72เห็นนะ เด่นนะครับตัวเด่น แต่ถ้าให้ผมเล่นนี่ผมเล่นเลข7อยู่แล้วครับ7 7 4 7 4 7 3แล้วก็72นี่เนาะแต่ว่า79นี่ก็ออก2วันติดแล้วนะ79มาดูในส่วนตัวรองเนาะนี่ ส่วนตัวรองครับเลขรอง รองเลข6ส่วนตัวรองนะครับได้เลข6 จะได้64 69 63แล้วก็62ชุดตัวรองก็ จะเน้นตัวนี้63แล้วก็ ตัวนี้ ชุดเน้นตัวรองนะครับ ตัวนี้เด่น ก็เด่น74 73แล้วก็72ส่วนตัวรองก็เน้น6 63 69แล้วก็64นี้เด่น ในรองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ลุ้นต่อนะครับวันที่10วันจันทร์นะครับหวยลาว ชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็อย่าลืมนะครับที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ถ้าไม่กดติดตามก็จะไม่เห็นเนาะคลิปผม ตัวเด่นนะเด่น7แล้วก็ลองเลข6ตามนี้ แต่ว่าสำหรับวันนี้นี่ถือว่าหลุดไปนะครับให้มาไม่เข้าเนาะให้ดูอีกรอบนึง ครับ ไม่โดนนะครับวันนี้ ถ้ามา1นี้คิดว่าจะเข้าไหม ถ้ามา1ถ้าเด่น1นี่น่าจะเข้านะครับก็ต้อง2 3เนาะ ถ้ามา1ถ้ามา2นี้เข้า2 3ชัวร์นะครับ ถ้ามาเลข2นี่เข้า2 3 3 2 2 6 2 5 2 4แล้วก็2 3ก็จะประมาณนั้นนะครับ ถ้ามาเลข2อันนี้เด่น1เนาะก็หลุดไปนะครับสำหรับวันนี้ มาดูวันจันทร์วันที่10 วันจันทร์วันที่ 10 นะลุ้นต่อนะครับ วันที่ 10 วันจันทร์เด้ออันนี้ลงให้แล้วเรียบร้อย ก็ถือว่าเข้ามา 3 วันติดนะครับ ส่วนวันนี้ก็หลุดไปเนาะ เพราะว่าผมให้เด่น 1เด่น 1 มันมา 2 นะครับ มันออก 532 นะหวยนี่ แต่ถ้าว่ามา 2มาเด่น 2 นี่ก็น่าจะตรงน่าจะเข้าตัวกลับนะ 23 ครับ ประมาณนี้ก็ถือว่าวันนี้หลุดไปนะครับ อ่ะมาลุ้นต่อวันจันทร์นะว่าจะเข้าไหมสูตรผมทำ ก็มีแค่นี้นะครับก็ชอบก็ติดตามนะครับ สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาดูก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเผื่อว่า ชอบเด็กผมเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะผ่านนะครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับวันจันทร์นะครับมาลุ้นต่อนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับผมโชคดีครับ